นะครับ มาดูตึก Empire State Tower นะครับ เป็นตึกที่เคยสูงสุดในโลกนะครับ นี่เราอยู่บนตึก Empire State Tower อาคารนี้ก่อสร้างด้วยอาคารเหล็กเป็นโครงสร้างเหล็กทั้งหมดครับ Empire State เนี่ยอยู่บนเกาะแมนฮัตตันนะครับ ลักษณะเกาะยาว นี่คือเสน่ห์ของเมืองครับ เห็นแล้วก็เสียวไส้ครับ ความสูง สูงจริงๆ ครับ ดัชนีเมืองรอบด้านนะฮะ ถือว่าดินแพงที่สุดในโลกนะฮะนิวยอร์ก โดยเฉพาะตัวเกาะนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูฮะ เราอยู่ชั้น 86มีทั้งหมด 106 ชั้นนะทั้งหมด นี่คือการชมเมือง ของนิวมหานครนิวยอร์กจริงๆครับ